ข้าวตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 150ถึง170นะครับเนี่ยถ้าไม่ตัดนะครับ ตรงนี้คือล้มนะครับทำให้ไหม้นะครับเป็นราสนิมราน้ำค้างนะครับเนี่ย นะฮะดีที่เขามีน้ำช่วงข้าวตายแล้วก็มีนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเน่าตายเลยเนาะ นะครับเนี่ย โหเนี่ยฮะ ดูครับ กรอบแห้งเลยเนาะนะครับเพราะนั้นนะครับอันนี้ก็คือจะตัดนะครับช่วงเวลานี้ก็คือมันขึ้นสูงเนี่ยอันนี้เขาเรียกหญ้าขี้อ้นนะครับหรือ พวก ยอดขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยประมาณ 1-2 นิ้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เริ่มยาวแล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาเดินดูข้าวนะครับที่ตัดไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ครบ2 อาทิตย์พอดีนะครับแปลงนี้ก็ นา5 ไร่ 3 งานนะครับเป็นข้าวกข6นะครับเนี่ยเดี๋ยวพามาดูนะครับพามาเดินดูโดยรอบเลยนะครับในพื้นที่5 ไร่ 3 งานว่าผ่านไปนะครับ2 สัปดาห์หลังจากตัดข้าวนะครับการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้างนะครับข้าวแปลงนี้ก็คือถ้าใครติดตามเนาะนะครับตั้งแต่หว่านนะครับ จนถึงตัดนี่คือผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับแม้แต่กิโลเดียวนะครับในส่วนของปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ก็จะมีในส่วนที่เป็นปุ๋ยคอกก็ใส่ไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับเนาะ2 ปีที่แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่3นะครับเนาะ ต้นก็ยังเขียวเข้มนะครับเนาะคราวนี้มาดู ต้นข้าวนะครับที่ตัดไปตอนนี้ก็คือ สังเกตใบข้าวนะครับใบข้าวก็จะเริ่ม ย่อยสลายแล้วนะครับเนี่ยนะฮะเวลาเราดูลงไปก็คือจะไม่เห็นใบข้าวปกคลุมผิวน้ำนะฮะก็มีส่วนน้อยนะครับที่ยังลอยอยู่เนาะนะครับในขณะที่ระดับน้ำนะครับ แปลงนี้ก็คือ รอน้ำฝนอย่างเดียวเนาะนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือรอน้ำฝนตอนนี้ก็คือ ฝนตกติดต่อกัน2-3 วันทำให้ระดับน้ำค่อนข้างสูงแล้วก็เนี่ยมันก็ท่วมตอเดิมนะครับเนี่ยตอเดิมที่ตัดมันจะอยู่ต่ำลงไปนะครับอันนี้ก็คือท่วมตอเดิมแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูเศษใบข้าวเนี่ย นะครับเศษใบข้าวก็จะเริ่มย่อยสลายนะครับ แปลงนี้นะครับตรงที่หนาๆพวกนี้นะครับเพราะนั้นนะครับ ก็มี หลายคนที่สอบถามเข้ามาว่าหลังจากตัดข้าวเราสามารถ ขังน้ำได้ภายในกี่วันหรือขังน้ำสูงระดับไหนนะครับเนาะผมก็ เคยแนะนำหรือตอบคอมเมนต์ไปแล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับก็คือหลังจากที่ตัดข้าวไปแล้วประมาณ2 วันนะครับข้าวมันจะเริ่มแทงขึ้นมาประมาณ5 เซนเนาะนะครับเราก็สามารถเติมน้ำได้เลยเนาะนะครับสำหรับคนที่สามารถควบคุมระดับน้ำได้หมายถึงว่าปล่อยน้ำออกหรือเติมน้ำข้าวได้นะครับเติมสูงขนาดไหนก็คือเติมข้าวให้สูงกว่าตอเดิมนะครับเนี่ยแบบเนี้ย นะครับคือตอเดิมก็คืออยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยเขาจะอยู่ลึกลงไปอีกเนาะนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็คือจะเห็น ใบข้าวใหม่นะครับที่แทงขึ้นมาเนาะ นะครับเนี่ยมันจะท่วมตอที่ตัดนะครับ นี่คือลักษณะของการ เติมน้ำให้ท่วมตอเดิมนะครับเนาะเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะช่วยให้ใบข้าวนะครับ มันย่อยสลายได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้น นะครับ แล้วก็ มีหลายท่านที่ สอบถามเข้ามาว่าสมมติว่าอยากใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ ก่อนตัดก็ไม่ได้ใส่แล้วระหว่างตัดก็ไม่ได้ใส่แล้ว อาจจะใส่ปุ๋ยตอนไหนนะครับถ้าต้องการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็ เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ก็คือใส่หลังจากเราตัดไปประมาณ 1-2 สัปดาห์เนาะนะครับ คลิปที่ผ่านมาผมพาไปดูนะครับ ข้าวนะครับหลังตัดอายุครบ 1 สัปดาห์นะครับฟางเศษใบข้าวหรือเศษวัชพืชก็จะเริ่มจมไปบางส่วนก็จะเห็นผิวน้ำนะครับ ก็เริ่ม ใส่ปุ๋ยได้เนาะนะครับ เพราะว่า นาบางคนหรือบางแปลงถ้าไม่มีน้ำเลยนะครับ หรือน้ำไม่ท่วม ตอเดิมหรือน้ำน้อยนะครับ ใบข้าวก็จะคลุมค่อนข้างหนา แล้วก็ การย่อยสลายก็จะช้ากว่าแปลงนาที่ หลังจากตัดแล้วมันมีน้ำหรือระดับน้ำสูงเนาะนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ก็ระดับน้ำค่อนข้างสูงแล้วเนาะนะครับ ก็สามารถใส่ปุ๋ยได้เพราะอะไรเพราะว่าใบข้าวนะครับที่ปกคลุมผิวน้ำเขาจะไม่มีแล้วนะครับเขาจะจมเนาะเนี่ย ยิ่งระดับน้ำสูงขนาดไหนนะครับ ยิ่งดีเนาะนะครับเนี่ยสังเกตแปลงนี้ก็คือ ท่วมไม่สูงเท่ากับตอเดิมที่ตัดนะฮะก็จะเห็นท่วมขึ้นมาอยู่นะครับเนี่ยแต่ก็มีเศษใบข้าวที่ลอยขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็มันมีน้ำแล้วเราสามารถหว่านปุ๋ยได้เลยเนาะสำหรับคนที่ต้องการ หว่านปุ๋ยก็คือ 1-2 สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเกิด แปลงไหนที่ระดับน้ำค่อนข้างสูง หรือเติมน้ำเข้ามาได้สูงเนี่ยจะสังเกตเห็นนะฮะจะมองไม่เห็น เศษใบข้าวเลยเนาะนะครับเนี่ยมองดูเลยแปลงนี้กับแปลงนี้ทั้งที่ตัดวันเดียวกันพร้อมกันนะครับเนาะแต่ว่าระดับน้ำในการเติมก็จะต่างกัน เพราะว่า ตัวนี้ผม ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำได้ก็คือรอฝนอย่างเดียวนะครับ แต่เราก็คุมได้ก็คือการตึงน้ำนะครับเนาะผมจะตึงน้ำไว้เลย หลังจากตัดผมก็จะตึงน้ำนะครับให้มันล้นเองนะครับ เนี่ยจะไม่มีจุดปล่อยน้ำนะครับ ก็ให้มันล้นระบายเอง นะก็ให้มันล้นตามคันตัวนี้ไปเลยเนาะ นะครับเนี่ย แปลงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเขียวเข้มเนาะ ใบค่อนข้างเขียวนะครับ จากต้นข้าวนะครับเนี่ยที่เรามองดูหนาๆก่อนตัดนะครับเนาะหลังจากตัดนะครับ มันก็จะ ห่างออกนะครับเนี่ย มันก็จะไม่ถี่เหมือนกับที่เราดู แรกๆเนาะเนี่ยสังเกตเศษใบข้าว นะครับ ก็จะน้อยลงนะครับ เศษต้นข้าว นะครับเนี่ยหรือต้นข้าวที่เราคิดว่าถี่เวลาเราตัดแล้วมันก็ไม่ได้ถี่ ในขณะที่ ยอดที่แทงใหม่นะครับเนี่ยสังเกตเดี๋ยวผมให้ดูเนาะมันอ้วนนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยค่อนข้างอ้วนเลยทีเดียวเนาะ นะครับเนี่ยในขณะที่ใบข้าวก็จะเริ่ม ย่อยสลายนะครับ ในขณะที่หญ้าเดี๋ยวผมพาดูหญ้าที่ตัดนะครับเนี่ย เศษโอเคเศษที่ตัดนี่คือมันจะเน่าไปเลยเนาะ นะครับเนี่ยดูเศษอันนี้หญ้าขี้อ้นนะครับ เรามาดูตอนะครับตอที่ตัด เนี่ยเช่นตอนี้นะครับเนี่ย มันก็ งอกช้ามากนะครับเนี่ยนะฮะมันก็ลังไปเลยเนาะ นะครับ มันก็งอกช้าเนาะ ตอนนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยยิ่งเราตัดต่ำแค่ไหนนะครับ ต้นมันก็จะไม่มีใบเนาะเห็นไหมเหลือแค่ตอ นะครับเนี่ยก็ เนี่ยแตกกิ่งมาแค่นิดเดียวนะครับ มันก็ไม่โตเนาะ นะครับ อันนี้คือหญ้าที่ ยังไม่เป็นดอกเหมือนว่าพวกหญ้าขี้อ้นหรือ พวกเทียนนาพวกนี้นะครับเนาะมันจะเป็นลำต้นแต่ในขณะที่พวกหญ้าผือนี้ ตายไปเลยนะครับ หญ้าผือที่ออกดอกนี้เขาจะไม่ขึ้นมาเลย เนาะเนี่ย นี่คือระดับน้ำนะครับ อันนี้คือผมไม่ใส่ปุ๋ย นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอย่างที่ผมว่าเนาะที่ผมเคยทำคลิปไว้ว่าการใส่ปุ๋ยนะครับ ในรอบแรกก็คือเรื่องเร่งเขาแตกกอ แต่ผมไม่ได้ให้เขาแตกกอนะฮะเพราะว่าผมหว่านค่อนข้างถี่เนาะ นะครับ แล้วก็เพิ่มความโตความสูงความสวยของลำต้นในขณะที่ ก่อนตัดนะครับ ผมถ่ายให้ดูว่าที่ แปลงนาของผมนะครับข้าวผมนี้ต้นมันค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับ ทั้งที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า มันแล้งเนาะนะครับ เวลาหว่านก็คือมันแล้งแล้วมันก็ส่งผลให้ข้าวมันแตกกอดี นะครับ แตกกอดีต้นก็สูงแต่ มันก็เสียข้อเสียก็คือมัน ฝนทิ้งช่วงนานนะครับ หลังจากที่ข้าวมันโตมันสูง นะครับ แล้วมันก็จะเกิดปัญหาคือเรื่องเพลี้ยเนาะ นะครับ จะมีปัญหาพวกเรื่องเพลี้ยแล้วก็ในเรื่องของขอบใบไหม้นะครับ ที่ผมให้ดูเนาะ นะครับ น้ำนี้เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ สังเกตสีของน้ำก็คือ จะดำมากนะครับเนี่ยออกเป็นสีน้ำคลำเนาะ นะครับเนี่ยดูมือเห็นไหม ออกสีน้ำคลำเพราะว่าพวกนี้มันย่อยสลายไงครับเนี่ย ดูมันเน่าเปื่อยนะครับเนี่ย นะครับ ก็คือมันเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ เพราะนั้นนะครับเป็นเหตุผลหนึ่งที่ ผมก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยหลังจาก ตัดข้าวเลยเนาะก็คือรอใส่ ช่วงโน่นแหละครับ ก็คือช่วง ข้าว เตรียมรับรวงเนาะนะครับเราก็สังเกตเอาเนาะนะครับ สังเกตแปลงนาเรานะครับ ถ้าสมมติว่าหลังจากที่เราตัดไปแล้วนะครับ ประมาณ3 สัปดาห์หรือ 1 เดือนนะครับ ถ้าต้นข้าวเราใบเหลืองเราอาจจะใส่ปุ๋ยก่อนก็ได้นะครับ ใส่โรยบางๆนะครับ เพื่อให้ใบข้าวเขียวแล้วก็รอใส่อีกทีก็คือช่วง ใส่ รับรวงไปเลยเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดเราสังเกตดูสีของข้าวแล้วยังเขียวใบยังเขียวเข้มอยู่แล้วก็ไม่จำเป็น ต้องใส่ปุ๋ยนะครับก็รอใส่รับรวงครั้งเดียวเลยเนาะนะครับ แปลงนี้นะครับแปลงนี้คาดว่าในสำหรับปีนี้ก็คง ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวก็คือในช่วงรับรวงไปเลยเนาะ นะครับก็คือตั้งแต่หว่านนี่คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวมาดูของเพื่อนบ้านตัวนี้ก็คือยังไม่ได้ตัดเนาะ เนี่ยนะฮะ นะครับต้นข้าวก็ยังเล็กอยู่แล้วก็หญ้านะเนี่ยหญ้าตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับพวกหญ้าผือเนี่ย หญ้าผือหญ้าไข่เขียดอะไรพวกนี้นะครับเทียนนากำลังขึ้นเนาะเนี่ยถ้าตัดมันก็ไม่โดนนะครับเทียนนาพวกนี้เพราะนั้น แปลงนี้ถ้าจะตัดก็คือต้องใส่ปุ๋ยก่อนสักประมาณ1สัปดาห์นะครับอย่างน้อย1สัปดาห์ 1-2 สัปดาห์เราค่อยตัดเพื่อให้พวกต้นเทียนนาพวกนี้มันขึ้นสูง นะครับยืดสูงพร้อมกันกับข้าว นะครับในขณะที่ข้าวได้กินปุ๋ยมันก็ยืดสูง นะครับพวกวัชพืชนะครับพวกหญ้าต่างๆมันก็จะยืดสูง พร้อมกันกับข้าวนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยตัดมันจะได้ตัดทั้งต้นข้าวแล้วก็ต้นวัชพืชนะครับแต่ถ้าเกิดเรา ไม่ใส่ปุ๋ยแล้วเราไปตัดนะครับเนี่ยปัญหาก็คือมันจะตัดเฉพาะต้นข้าวแล้วพวก วัชพืชนะครับโดยเฉพาะเทียนนาพวกนี้มันจะไม่โดนตัดแล้วมันจะโตนะครับจะโตจะสูงจะคลุมข้าวเนาะนะครับเพราะฉะนั้นต้นข้าวใครที่อาจจะยัง ไม่โตเท่าไหร่แล้วก็ใบเหลืองแบบนี้แล้วก็ พวกวัชพืชยังเล็กอยู่ก็คือแนะนำให้ใส่ปุ๋ยก่อนเนาะ นะครับอันนี้หว่านช้านะครับทำให้ ข้าวโตช้าพวกวัชพืชอะไรก็โตช้าเนาะ นะครับสำหรับของผมก็คือหว่านวันที่7 พฤษภาเนาะ นะครับ ก็ วันที่ตัดก็อายุ2 เดือนเศษๆนะครับ ตอนนี้ก็ต้นเดือนสิงหาแล้วนะครับเนาะพฤษภามิถุนากรกฎานะครับ สิงหาแล้ว นะครับก็ข้าวก็3 เดือน กว่าแล้วนะครับเนาะ เนี่ยอันนี้คะนาเราก็ตัดไปด้วย นะครับก็คือข้าวนาปีนี้นะครับมันจะนับอายุเดือนในการตัดก็จะยากนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนหว่านช้าบางคนหว่านเร็วบางคนหว่านตั้งแต่เดือนพฤษภาคมบางคนหว่านเดือนมิถุนายนบางคนหว่านเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ บางคนก็ถามว่า ข้าวอายุกี่เดือนถึงตัดนะครับมันก็เลยตอบลำบากเนาะถ้าสมมติว่าใครหว่านตั้งแต่เดือนพฤษภามันก็ อายุข้าว2 เดือนนะครับเดือนกรกฎาเราก็ตัดหรือบางคนหว่านเดือนมิถุนามันก็อายุข้าวประมาณเดือนครึ่งนะครับเดือนถึงเดือนครึ่งก็ตัดไป นะครับมันเลยนับอายุยากเพราะว่า ข้าวนาปีพวกนี้ก็คือเป็นข้าวไวแสงนะครับจะ หว่านช้าหว่านเร็วก็ไปเก็บเกี่ยวผลผลิต ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะประมาณวันที่20นะครับ20ถึง25พฤศจิกาก็จะไปเก็บเกี่ยวพร้อมๆกันในช่วงนั้นนะครับเพราะนั้นนะครับ ในการตัดข้าวนะครับผมก็จะไม่ค่อยได้นับอายุของต้นข้าวนะครับแต่ก็ มาดูในช่วงเวลาหรือห้วงเวลาที่ตัด นะครับส่วนมากที่ผมแนะนำก็คือ อยู่ในห้วงของวันที่20กรกฎาคมจนถึงวันที่ 12 สิงหาก็คือเต็มที่เลทได้เต็มที่ไม่เกินวันที่ 15 สิงหานะครับเพราะว่าถ้าตัดหลังจากนี้ไปมันก็ต้นข้าวมันงอกขึ้นมาแล้วมันตั้งท้องเลยเนาะทำให้ต้นมันอาจจะไม่สมบูรณ์แล้วทำให้รวงเขาสั้นนะครับ ในขณะที่ตัดก่อนหน้านี้สมมติว่าตัดก่อนวันที่ 20 กรกฎาคมก็คือปัญหาก็คือเรื่องหญ้านะครับเพราะว่าหญ้าบางชนิดมันยังไม่เป็นดอกหลังจากเราตัดไปนะครับมันก็ หญ้าก็จะ ยังออกดอกอยู่ทำให้เราต้องตัดซ้ำเนาะ นะครับ เนี่ยเพราะนั้นก็จะ ไม่ค่อยได้นับ อายุข้าวเท่าไหร่แต่ก็ดูช่วงเวลาในขณะเดียวกันนะครับส่วนหญ้าเนาะหญ้าก็คือส่วนมากเวลามันออกดอกอายุหญ้าก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนครึ่งนะครับเนาะมันถึงจะเริ่มออกดอกโดยเฉพาะพวกหญ้าผืออะไรพวกนี้นะครับหรือพวกเทียนนาก็ประมาณเกือบ2 เดือนมันถึงจะสูง นะครับเนี่ยอย่างข้าวแปลงนี้ก็อายุเดือนเศษๆก็ทำให้พวกเทียนนาอะไรพวกนี้มันก็ยังต้นเล็กอยู่เนาะเห็นไหม นะเนี่ย ในขณะที่หญ้าผือนะครับบางต้นก็คือยังไม่ออกดอกเลยนะครับพวก หญ้าบางชนิดก็คือยังไม่ออกดอกเพราะว่าอายุ ของต้นหญ้ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะ นะครับเพราะว่าหญ้าปกติมันออกดอกก็ประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือน นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดหว่านช้าเราเลยจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะครับโดยเฉพาะคนที่หว่านประมาณ กลางเดือนมิถุนาหรือปลายเดือนมิถุนายนนะครับก็เลยจำเป็นต้องที่จะใส่ปุ๋ยก่อนสักประมาณ 1-2 สัปดาห์แล้วค่อยตัดข้าวนะครับเพื่อเร่งให้หญ้าแล้วก็ข้าวมันสูงยืดสูงพร้อมกันเวลาตัดมันจะได้โดนทั้งต้นข้าวแล้วก็ต้นหญ้านะครับ ก็เนี่ยแปลงนี้แปลงสุดท้ายนะครับของผมเนาะ นะครับตัวนี้ก็ของเพื่อนบ้านอันนี้คือยังไม่ได้ตัด นะครับแล้วก็หว่านค่อนข้างช้ากว่าผมไปถึงประมาณเดือนหนึ่งเลยเนาะนะครับหว่านช้ากว่าเป็นเดือนเลย นะครับ เนี่ยก็มาโซนนี้เนาะ ผมพาเดินลัดตรงนี้นะครับ ต้นก็ค่อนข้างอ้วนนะครับเนี่ยสำหรับใครที่กลัวข้าวตายข้าวตัดแล้วข้าวจะเล็กลีบไหมนะครับเนี่ยมาดู ต้นข้าวนะครับเนี่ยลำต้นมันยังอ้วนอวบเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมันแตกออกมาแล้วนะอันนี้ก็ขึ้นมาประมาณ2 หรือ 3 ชั้นแล้วอันนี้เนี่ยตรงนี้ก็คือเดี๋ยวผมเด็ดขึ้นมาดู อันนี้ก็คือตัวที่ตัดเนี่ยตอที่ตัด นะครับกี่ใบตัวแรกนะครับเนี่ยมันงอกมาตัวที่2แล้วก็ยืดมาตรงนี้ เป็นใบเลยเนาะนะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณเฉลี่ยคือต้นละประมาณ2ใบ1 ถึง 2ใบเนาะ เนี่ยบางต้นก็ได้2ใบแล้วนะบางต้นก็ยังมี ใบเดียวอยู่เนาะนะครับในขณะที่ใบข้าวดูครับ มันยังหนามากดูสิเนี่ย นะหนานะครับก็เริ่มย่อยสลาย นะครับเริ่มย่อยสลายแล้วเนาะ ก็เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสดชั้นดีเลยไม่ต้องเก็บออกนะครับเนาะเพราะมีบางคนถามว่า ตัดต้นข้าวแล้วต้อง เก็บออกไหมนะครับอันนี้คือไม่ต้องเก็บออกนะครับใบข้าวก็คือปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นเลยนะครับ เนาะ ส่วน บางคนที่ใช้อาจจะใช้ใบมีดนะครับ ใบมีดที่ค่อนข้างที่จะ สั้นเนาะนะครับ มันจะมีปัญหาในเรื่องของใบข้าวจะกองกันเป็นกระจุกนะครับ อันนี้เราก็ถ้ามันหนาไปแล้วก็ เก็บไปหว่านนะครับ หว่านให้มันกระจายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้ใบมีด ยาวนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ ครับ เดี๋ยวปิดน้ำตรงนี้ก่อนนะ มันรั่วนะครับ เพราะผมต้องการตึงน้ำนะครับเนี่ยตึงน้ำให้มันสูงที่สุด นะครับเนาะสูงให้มันท่วมตอข้าวตอเดิม นะครับ ถ้ามันท่วมตอเดิมมันจะดีมากนะครับ ส่วนนี้ก็โอเคนะครับ ต้นข้าวยังเขียวสวยนะครับ พาเดินดู อันนี้นะครับผมหว่านก็คือ ประมาณ 20 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ เพราะเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าถี่มากหรือห่างมากนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนาปังก็ส่วนมากก็จะหว่าน ถี่ขึ้นมาหน่อยก็ประมาณ 25 กิโลกรัมต่อไร่ได้เป็นพวก ข้าวนาปีก็จะหว่านประมาณ 18 ถึง 20 กิโลกรัมต่อไร่นะครับเนาะ ถ้าเกิดแปลงนาใครที่มัน มีน้ำเร็วหน่อยก็ อาจจะหว่านน้อยลง เหตุผลที่ผมหว่านถี่ก็เพราะว่าต้องการให้เขาคลุมหญ้าเนาะ นะครับหว่านให้เขาคลุมหญ้าก็คือเน้นปริมาณลำต้นของต้นข้าวเป็นหลักนะครับ ผมไม่ได้เน้นให้ข้าวแตกกอเนาะ นะครับ เพราะว่ากอที่มันแตกออกมาส่วนมากมันก็ รวงมันก็ไม่ได้โตหรือใหญ่เท่ากับ รวงของต้นแม่นะครับเนาะมันเพราะมันเป็นรวงลูก นะครับ เพราะนั้นก็เลยเน้นในเรื่องของ ต้นเป็นหลักนะครับ ถ้าเทียบพื้นที่1ตารางเมตรเนี่ย นะครับ กับข้าวที่เราหว่านให้มันห่างๆแตกกอเนาะเนี่ยลำต้นเขาจะเยอะแล้วต้นเขาก็โตเห็นไหม เนี่ยผมพยายามให้ดูนะครับเนี่ยถ้าเทียบกับนิ้วชี้ เนี่ยอันนี้ขนาดเพิ่งได้แค่2สัปดาห์เองเนาะ นะครับ หลังตัด อันนี้ของเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยของเพื่อนบ้านถ้าที่ผมเคยเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ที่ใช้ใบมีดสั้นสังเกตนะฮะเนี่ยใบข้าวเขาจะ กองกระจุกนะครับเนี่ย ใบข้าวเขาจะกองกระจุกแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ข้าวมันแทงไม่ได้นี่มันตายนะครับ เห็นไหม นี่คือมาเปรียบเทียบให้ดูใบมีดนะครับ เนี่ย แล้วก็แปลงนี้มาเดินดูนะครับเนี่ย อันนี้ของเพื่อนบ้านนะครับเนาะที่ใช้ใบมีดสั้นใช่ไหม นี่ครับเนี่ยใบข้าวเขาจะหนาค่อนข้างหนา นะครับเนาะ หนามันก็จะแทงขึ้นลำบากหน่อยนะครับเนี่ยหลังจากมันแทงขึ้นลำบากมันก็บางตัวไม่แทงเลยนะครับมันก็ตายก็มี นะครับในขณะที่ใบข้าวก็เริ่มย่อย อันนี้ตัดวันเดียวกันเลยเนาะนะครับตัด พร้อมกันเลยนะครับเนี่ย แต่ของผมมันจะ ใช้ใบมีดยาวมันเลยละเอียดเนาะนะครับ สังเกตเนี่ย สองแปลงนี้นะครับเนี่ยความหนา ผมจะหว่าน ถี่กว่าอยู่นิดนึงเนาะนะครับ แต่ว่า เหตุผลที่ใบข้าวมันละเอียดทำให้การย่อยสลายเขาจะดีกว่าไม่การแทงนะครับ การแทง ยอดใหม่หรือการแทงใบใหม่ของใบข้าวเขาจะสูงกว่า เห็นไหมครับเนี่ยมันจะสูงกว่าเลยนะฮะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเนี่ย เห็นไหม เนี่ยความหนาหรือสีของใบข้าวเนี่ยของผมมันจะใบเขียวเข้มเนาะ อันนี้ก็เขียวเหมือนกันนะครับ เขียว นะฮะเพราะว่าใบข้าวแต่คราวนี้ปัญหาคือใบข้าวตัวนี้มัน จะเกาะสูงกว่าเห็นไหมฮะ มันจะไม่จมน้ำนะครับ เห็นไหมมันค้างอยู่ด้านบน นะครับเนาะเห็นไหมพวกใบข้าวพวกนี้มันจะค้างอยู่ด้านบน เนี่ยมันไม่จมน้ำทำให้การย่อยสลายของ เศษวัชพืชหรือใบข้าวที่เราตัดมันก็จะย่อยสลายช้ากว่าเนาะ นะครับในขณะที่ของผมก็คือ สังเกตมันจะไม่เห็น เศษใบข้าวด้านบนเลยเนาะเนี่ยเพราะว่ามันจมน้ำอยู่เนี่ย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใบมีดนี้สำคัญมาก นะครับ แล้ว ตัดได้ถึงเดือนไหนนะครับช้าสุดก็คือวัน กลางเดือนสิงหานะครับไม่เกินวันที่15สิงหา นะครับถ้าจำเป็นต้องตัดหลังจากวันที่15สิงหานะครับก็ไม่ควรเกินวันที่20สิงหาแต่ต้องตัดสูงขึ้นมาหน่อย นะครับเนาะตัดใบข้าวนะครับ อันนี้ที่ผมตัดก็คือเน้นตัดที่ต้นข้าวเป็นหลักนะครับตัดต่ำเลยเนาะนะครับเหนือจากระดับน้ำประมาณ2นิ้วหรือเหนือจากระดับพื้นดิน นะครับก็ประมาณ2นิ้วหรือประมาณหลังเท้าเนาะ นะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดต่ำนะครับมันจะได้ตัดหญ้าไปด้วย นะครับต้นข้าวมันก็ จะไม่สูงนะครับไม่ล้มนะครับแต่ถ้าเกิด เราตัดสูงนะครับเราตัดสูงไปต้นหญ้ามันไม่โดนตัดเนาะ นะครับต้นหญ้ามันไม่โดนตัดมันก็ ยังงอกเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันต้นข้าวมันก็ยังสูงเหมือนเดิม นะครับปัญหาเรื่องข้าวล้มก็ยังมีอยู่ นะครับเนาะเพราะนั้น ตัดต่ำจะดีที่สุดนะครับแต่ต้องดูห้วงเวลาอย่างที่ผมว่านะครับถ้าอยู่ในห้วงของวันที่20กรกฎาคมจนถึงวันที่12สิงหานี้ตัดลำต้นได้ นะครับแต่ถ้าเกิดเลย กลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปแล้วนะครับจะต้อง ตัดที่ใบข้าวนะครับห้ามตัดต้นข้าวเด็ดขาดเพราะอะไรเพราะว่าถ้าตัดต้นข้าวนะครับกว่าข้าวมันจะ งอกแล้วสร้างลำต้นแป๊บเดียวมันก็ตั้งท้อง นะครับเพราะว่าหลังจากตัดเนี่ยข้าวต้องมีเวลาในการ เตรียมตั้งท้อง นะครับอย่างน้อยก็ให้เขามีเวลา เตรียมตั้งท้องสักประมาณ1เดือนนะครับ เนาะอายุข้าวถ้าอายุข้าวหลังตัดครบ1เดือนก่อนตั้งท้องเนี่ยนะครับพวกใบข้าวที่มันเกิดขึ้นมาใหม่มันจะอยู่ประมาณ 3-4 ใบในขณะเดียวกันลำต้นเขาจะสมบูรณ์แล้วนะครับเวลามัน ตั้งท้องมันก็จะสมบูรณ์ได้เกิดเราตัดหลังจากนี้ก็คือ มันขึ้นมาอาจจะใบเดียวหรือ2ใบนะเนี่ยสมมติว่าหลังตัดประมาณ2สัปดาห์เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาประมาณ2ใบแล้วต้องอุ้มท้อง นะครับทำให้ต้นมันก็ไม่สมบูรณ์ใบที่ต้องสังเคราะห์แสงแล้วเปลี่ยน อาหารที่มันสังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับไปเป็นแป้งไปบำรุง เมล็ดของเขานะครับมัน จะน้อยเนาะทำให้รวงเขาสั้นนะครับเห็นไหมขนาดตัดแค่นี้ยังต้นยังสวยเลยเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยต้นถือว่าโตสมบูรณ์นะครับไม่มี ผลกระทบใดๆนะครับเนาะถามว่าผลผลิตเยอะขึ้นไหมสำหรับผมนี่มันเยอะขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะการลดต้นทุนในเรื่องของค่า ปักดำนะครับค่าปักดำค่าถอนกล้าค่าอะไรพวกนี้เนาะ นะครับมันลดอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวก การ ใช้ยากำจัดยาฆ่าหญ้าตัวนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วผมใช้วิธี ตัดข้าวในการกำจัดหญ้าเนาะนะฮะ ก่อนตัดถ้าใครดูคลิปนะครับหญ้าจะเยอะมากนะครับแต่ว่าหลังตัดนี้ไม่มีเลยเนาะนะครับเนี่ยก็ตัดมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับเป็น10 ปีแล้วนะครับก็หลายปีเนาะนะครับมาตัด ทำนาหว่านและตัดครั้งแรกคนก็ หาว่าบ้าอยู่นะครับหลังๆมาก็ตอนนี้ก็คือตัดเกือบ 100% แล้วนะครับเนาะ ก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าที่ไม่ตัดนะครับ เนี่ยแปลงนี้ก็เขียวเข้มนะครับเขียวเลย เนี่ยโซนนี้ก็จะเขียวเข้มนะครับ เนี่ยก็พาเดินดูเดี๋ยวมาดูของเพื่อนบ้านตรงนี้ก็คือยังไม่ได้ตัดนะครับแต่ก็จะตัดอยู่เนาะแต่ว่าหว่านช้ากว่าผมนิดนึงผมก็แนะนำให้ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ให้ต้นข้าวยืดสูงให้หญ้ายืดสูงแล้วค่อยตัด นะครับมันจะได้ ยังมีเวลานะครับเนาะอย่างที่ผมว่าก็คือจะหว่านช้าหว่านเร็วนะครับข้าวนาปีนี้มันเป็นข้าวไวแสงนะครับมันจะไปเก็บเกี่ยวใน ห้วงเวลาเดียวกันนะครับแต่ข้อดีของการหว่านเร็วก็คือมันทำให้หญ้ามัน ออกดอกนะครับในช่วงเดือน กรกฎาคมหรือต้นเดือนสิงหาช่วงนี้ก็คือมันสามารถตัดข้าวได้แบบ ยังไงล่ะครับแบบสบายใจเพราะอะไรเพราะว่าหญ้ากับข้าวมันโตแล้วนะครับมันออกดอกแล้วนะเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ ช้ากว่าผมอยู่นะครับเป็นเดือนนะครับเนาะ เนี่ยทำให้หญ้าบางชนิดยังไม่ออกดอกเนี่ยหญ้าผือยังไม่ออกดอกเลย นะครับเนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะครับหญ้าผือก็แทงขึ้นมาอยู่ในขณะที่หญ้าขี้อ้นหรือขัดแดงเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วเทียนนานะครับเนี่ย เทียนนาก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นะแต่ก็ยังมีต้นเล็กๆนะครับเทียนนาที่ยังเล็กอยู่เห็นไหม นะตรงนั้น ถ้าตัดนะครับถ้าตัดมันก็จะโดนแค่ปลายต้นเพราะนั้นมันต้องใส่ปุ๋ยให้เขาเร่งขึ้นมานะครับ เนี่ยตรงนี้ที่หญ้าเยอะๆหน่อยก่อนตัดก็ โล่งเลยนะครับเนี่ยใบข้าวเขาจะจมอยู่ใต้พื้นเลยเนาะดูสีน้ำนะฮะออกสีดำเข้มเลย นะครับ ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับเนี่ยตัด นะครับก็หลายคนที่ ยังลังเลในการตัดข้าวก็ลองดูก็ได้นะครับตัดสัก แปลงหนึ่งนะครับหรืออาจจะลองตัดดูสักไร่หนึ่งหรือประมาณ แปลงนาแปลงหนึ่งนะครับตัดไปประมาณ3 วันก็รู้แล้วว่ามันถอดยอดแล้วผ่านไป1 อาทิตย์ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วคราวนี้ ถ้าเราจะตัดทั้งแปลงเราก็สามารถตัดสินใจได้ว่าเห็นควรตัดหรือไม่ตัดหรือคงปล่อยไว้นะครับสำหรับคนที่ทำนาดำนะครับถ้ายังมีค่าใช้จ่ายต้นทุนในการปักดำที่สูงแล้วไม่มีเวลาทำให้ต้องจ้างเหมา จ้างแรงงานอะไรพวกนี้ก็ลองมาใช้วิธีการหว่านลองดูนะครับ ยิ่ง นาที่มีน้ำดียิ่งเหมาะสำหรับการหว่านเนาะ นะครับเพราะว่า น้ำนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการควบคุม หญ้านะครับในการตัด อะไรพวกนี้เนาะ นะครับ เนี่ยแปลงนี้เห็นไหมมัน ดูให้ดูเศษวัชพืชนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับอยู่ใต้น้ำเลยเนาะนะครับเนี่ยเพราะนั้นหลักการเติมน้ำก็เติมให้มันมิดเลยเนาะ นะครับ ก็พาเดินรอบแล้วนะครับ พาเดินรอบมาถึงจุดเดิมแล้วนะครับนะวันนี้ก็พามาเดินดูนะครับ ข้าวนะครับหลังจากตัดไป 2 สัปดาห์นะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงของลำต้นนะครับ สี ของต้นข้าวนะครับ แล้วก็ดูระดับน้ำการย่อยสลายของใบข้าวและเศษวัชพืชนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ นะครับ ผมก็ท่านใดนะครับที่ มีข้อแลกเปลี่ยนหรือข้อสงสัยก็เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนได้นะครับ ในช่อง วิศวกรชาวนานะครับ หรือพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับทำนาไปด้วยกันนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ